ค่ะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะ หลังจากที่เรา break coffee กันมาแล้วนะคะ ในส่วนของ Thales เนี่ยเราก็จะบรรยายในเรื่องของตัว Effectors นะคะ นั่นก็คือประกอบด้วย ยุทโธปกรณ์ของเรานะคะที่เป็น short range missile นะคะ แล้วก็ laser guided rocket นะคะ หรือว่าจรวดนำด้วยเลเซอร์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ present ในส่วนของ Optronics นะคะ ประกอบด้วยกล้องส่องกลางคืนนะคะ กล้องส่องทางไกล และก็มีตัวอุปกรณ์ที่ใช้ในการติด weapons นะคะ ติด ปืนของเรานะคะ ว่า Thales มี solution อะไรที่สามารถนำเสนอได้บ้างนะคะ หากจำในส่วนของ Presentation ก่อนนี้นะคะ ที่ Thales นำเสนอ Taurus Shield Eagle Shield สำหรับสนามบินนะคะ เราก็มีระบบป้องกันทางอากาศที่รวมระบบใหญ่เรียกว่า Force Shield นะคะ ของ Force Shield นะคะ ที่รวมเรียกเป็นระบบนี้นะคะ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะมี Air Defense ซี ทู นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ในช่องต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวเรดาร์นะคะ ที่เราใช้ในการตรวจจับเป้าหมายนะคะ ในแถบล่างนะคะ ก็จะคือตัว Short Range นะคะ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นตัว V Shortage นะคะ ที่เป็น missile ระยะสั้นในการที่เรา ใช้ในการเข้าสกัดนะคะ แล้วก็มีอาวุธอื่นๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Force Shield นะคะ ที่เป็นระบบ Air Defense ป้องกันทางอากาศของเรานะคะ เราจะรวมเรียกว่าเป็นตัว จี แบค นั่นเองนะคะ หรือ Ground Ground Based Air Defense นะคะ ซึ่ง Thales เนี่ยเรามีอุปกรณ์แล้วก็ยุทโธปกรณ์หลายอย่างนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยจะเป็น Ultra Light นะคะ ซึ่งจะมีความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายนะคะ ส่วนประกอบของ Ultra Light ก็คือตามจอสไลด์เลยนะคะ
So between
Ultra Light แล้วก็ Ultra Tactical นะคะ ก็คือตัว Ultra Tactical เนี่ยมี ซี ทู นะคะ แล้วก็สามารถผ่านระบบที่ Thales เรียกว่า Control View ซี ทู นะคะ พอในตัว Ultra Tactical ที่มี ซี ทู นะคะ เราสามารถ เชื่อมต่อกับเรดาร์เคลื่อนที่ที่เราใช้การอยู่ด้วยแล้วนะคะ เช่นตัว Squire นะคะ หรือตัว จี โอ แปดสิบ นะคะ ค่ะ แล้วก็ หลังจากที่เราใช้ตัว ซี ทู นะคะ ต่อกับเชื่อมต่อกับเรดาร์นะคะ ก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับตัวอาวุธของเราได้นะคะ นั่นก็คือตัว แอล เอ็ม เอ็ม นะคะ จะเป็น Light Multi Role Missiles นะคะ หรือว่าตัว Star Streak นะคะ ถ้าคุณชื่อ Star Streak คือตัวที่ใช้อยู่ในสงครามที่ยูเครนนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมี Launcher นะคะ ที่ เข้ากันกับทั้ง แอล เอ็ม เอ็ม และตัว Star Streak อยู่ทางด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อเสริมความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายไปอีกนะคะ เราก็จะมีตัว Ultra Mobile นะคะ ซึ่งก็คือเพิ่มฟีเจอร์ในการนำระบบทั้งหมดนะคะ มาอยู่บนยานพาหนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะแบบ โฟร์ บาย โฟร์ นะคะ หรือว่าเป็นยานเกราะอื่นนะคะ แล้วก็จะมีตัวระบบที่เรารวมเรียกด้านล่างว่า Rapid Ranger นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมี Rapid Rover นะคะ ตามภาพข้างล่างนะคะ
Connected.
แล้วก็ในส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเราเรียกมันว่า Compact นะคะ นั่นก็คือหมายถึงว่าเราเพิ่มกำลังความสามารถของตัวเรดาร์นะคะ เป็นตัว จี เอ็ม สองร้อย นะคะ และก็เพื่อที่จะครอบคลุมพื้นที่ที่กว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อใช้เรดาร์ จี เอ็ม ของ สองร้อย ของ Thales นะคะ มันก็จะมาพร้อมกับตัว ซี ทู นะคะ และก็สามารถเชื่อมต่อกับระบบที่เหลือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Rapid Ranger แล้วก็ตัว Effector อื่นๆนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นตัว multi range นะคะ ก็คือตามชื่อเลยนะคะ ก็คือมีระยะในการปฏิบัตินะคะ แตกต่างกันนะคะ เราสามารถทำได้ตั้งแต่ V short range นะคะ ก็คือระบบสั้นมากนะคะ สั้นแล้วก็ medium range นะคะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็จะเราจะใส่ในส่วนของ communications relay เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้ ซี ทู เนี่ยสามารถปฏิบัติการได้ห่างไกลจากจุดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของอาวุธที่ใช้ใน Force Shield นะคะ เราก็มี Missiles นะคะ ขีปนาวุธนะคะ ให้เลือก สอง แบบนะคะ แบบแรกก็คือตัว Star Streak นะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ แอล เอ็ม เอ็ม นะคะ นั่นก็คือ Light Multi-Role Missile นะคะ ซึ่งสามารถต่อต้านอาอากาศยานได้ในหลายรูปแบบนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว Star Streak นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเน้นในการทำเป้าหมายที่อยู่ในอากาศนะคะ แต่ว่าตัว แอล เอ็ม เอ็ม เนี่ย อย่างที่เครมองบอกนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งบนบกในน้ำและก็ทางอากาศนะคะ
The Star
Streak นะคะ เราการันตีว่าเป็นขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลกนะคะ ด้วยความเร็วมัค สามจุดห้า นะคะ ด้วยความเร็วของมันนะคะจะแล้วก็ระยะทางที่ Star Streak สามารถยิงออกไปนะคะ จะอยู่ในห้วง หกถึงเจ็ด กิโลเมตรนะคะ และด้วยความเร็ว มากของตัว Star Streak นะคะ เราการันตีว่าตัว missile เนี่ยจะถึง target ภายใน สิบ วินาที หรือต่ำกว่า สิบ วินาทีนะคะ ในส่วนของ Star Streak นะคะเป็นยุทโธปกรณ์ที่ได้รับการรับรองนะคะว่าใช้ได้จริงในเหตุสงครามนะคะ สามารถ YouTube นะคะหลายวิดีโอได้นะคะว่ามีการใช้ Star Streak ในสงครามที่ยูเครนนะคะ เป็นตัว แอล เอ็ม เอ็ม นะคะ ซึ่งมีความเร็วลดลงมาอยู่ที่ Mach หนึ่งจุดห้า นะคะ
So it's more dedicated.
ก็คือหัวใจของตัว แอล เอ็ม เอ็ม เนี่ยก็คือเราเน้นในการต่อต้านไม่ว่าจะเป็นส่วนของเฮลิคอปเตอร์นะคะ ยู เอ วี นะคะ หรือว่า Intercept กับจรวดนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งเป้าที่เป็นบนผิวน้ำแล้วก็บนพื้นนะคะ เรามีในส่วนของ Thales เนี่ยเรามี missile สองตัวให้ผู้ใช้ได้เลือกกันตามภารกิจที่ต้องการนะคะ
But I
launcher นะคะ และก็การใช้นะคะ Thales สามารถผลิตนะคะทำ launcher ที่เหมาะได้กับทุกแพลตฟอร์มนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยถ้าเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นตัวภาพริมขวามือนะคะ จะเป็นตัว Rapid Ranger นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะคะ หรือว่าในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็น tripod ก็ได้นะคะ และ tripod นี้เนี่ยนำไปวางบนหลังรถปิกอัพก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่ผู้ใช้เช่นกันนะคะ
So like
เห็นนะคะ เรามีช่อง tube นะคะ ที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถใส่ Star Streak หรือใส่ แอล เอ็ม เอ็ม แล้วก็ใช้พร้อมกันได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าภัยคุกคามเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ในการยิงออกไปจากตัว tube ของเราค่ะ
So like I
นะคะในส่วนของ Star Streak เนี่ยเราเน้นไปที่ Air Defense นะคะ ส่วน แอล เอ็ม เอ็ม นะคะ ก็สามารถใช้ต่อต้านภัยคุกคามได้มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนบกทางอากาศแล้วก็บนผิวน้ำนะคะ
Fire and forget, because when you do fire and forget, then you can either miss the target or you could be jammed with decoy, so you can miss the target. With this type of technology, you follow the target up to the hit of the missile, and it's impossible to jam.
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Star Streak และ แอล เอ็ม เอ็ม ของ Thales นะคะ เราใช้เทคโนโลยีที่เป็น laser beam นะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพนะคะ เราก็จะมี grid นะคะ ให้ผู้ใช้เนี่ยใช้ laser beam แล้วก็ track เป้าหมายนะคะ ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำมากกว่าตัว missile แบบ Fire and Forget นะคะ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับการใช้ Fire and Forget เนี่ยก็คือบางทีคุณอาจจะ ยิงไม่ถูกเป้านะคะ เพราะว่ามันต้องอาตามความร้อนนะคะหรือว่าถูกแจมจากตัว decoy นะคะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของ Star Streak และ แอล เอ็ม เอ็ม นะคะ เพราะว่าเราใช้ Laser Beam นะคะ
So we
ใช้ตัว Star Streak แล้วก็ แอล เอ็ม เอ็ม นะคะ การันตีว่ายังไงก็ถูกเป้านะคะ ก็อย่างที่เห็นในตัวฟีเจอร์ของหน้า Star Streak นะคะ จะเห็นได้ว่ามันเป็นเหมือนกับลูกศรสามอันนะคะ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่มันยิงตัวออกมานะคะ มันจะสามารถกระจายตัวเองได้นะคะ เพื่อเพิ่มแรงทำลายนะคะ ได้มากขึ้นนะคะ
So like I
ชวนให้ทุกท่านลอง YouTube นะคะ ว่า Star Streak แล้วก็ยูเครนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า Star Streak เนี่ยยิง target ได้แม่นยำนะคะ แล้วก็เกิดการทำลายได้สูงมากนะคะ ของ แอล เอ็ม เอ็ม นะคะ ตัวหน้าตาของมันก็ไม่เหมือน Star Streak นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็คืออมันจะใช้เทคโนโลยีของ Infrared Sensor นะคะ ซึ่งเมื่ออยู่ใกล้เป้าหรือกระทบเป้านะคะ มันก็จะแตกระเบิดออกมานะคะ ของตัว Star Streak นะคะ
So the Starstreak is in operation in, in Thailand actually. Huh? And so the Royal Thai Army procured two batch of Starstreak a uh, few years back. Like I mentioned, it's very effective against uh, uh, air targets.
ค่ะ ในส่วนของ Star Streak นะคะ ก็มีใช้อยู่ในประเทศไทยโดยกองทัพบกนะคะ ซึ่งซื้อไปเป็นสองล็อตด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Rapid Ranger นะคะ ที่เราบอกว่ามันอัตโนมัติทั้งระบบนะคะ ก็จะมีตัว Laser Beam อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็จะเป็น Rocket Launcher เนี่ยอยู่ด้านข้างนะคะ
So this is another example of uh, a Rapid Ranger automated integration.
ค่ะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีความแม่นยำนะคะ แล้วก็ยิง Air Target ได้นะคะ
So this is what we call Rapid Rover. So this is a tripod that we install. Uh, it's a two launcher, so it could be two tubes, three tube, that you put at the back of a pickup.
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Rapid Rover นะคะ ที่ใส่ใน Tripod นะคะ แล้วก็ตั้งไว้บนรถ Pick Up ก็ได้นะคะ
So with this new generation of launchers, this is what I mentioned, they are compatible for both Starstreak and L M M.
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ Launcher ที่ Thales ทำนะคะ ก็สามารถเซิร์ฟได้ทั้ง Star Streak และ แอล เอ็ม เอ็ม ที่ Thales ผลิตด้วยเช่นกันนะคะ
So the key feature of the Starstreak one more time is Mach, more than Mach three point five, which is very, very fast for this, uh, type of missile, and the fact that it's impossible to intercept thanks to the, uh, laser beam riding missile guidance.
ค่ะแล้วก็ความพิเศษของ Star Streak นะคะ อย่างที่สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือความเร็วของมันนะคะ เร็วที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่ Mach สามจุดห้า นะคะ แล้วก็มีความแม่นยำในการทำลายเป้าสูงนะคะ แล้วก็จะไม่โดนแจมนะคะ เพราะว่าใช้เป็น laser beam guided นะคะ
So it's a
ค่ะ แล้วก็อย่างที่แจ้งนะคะ Star Streak เนี่ยประสบความสำเร็จมากนะคะ แล้วก็ทบไทยใช้งานอยู่ในส่วนของพันปตอนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Thales เนี่ยเราผลิต Star Streak แล้วก็จำหน่ายทั่วโลกนะคะ อยู่ประมาณ หกหมื่น missile นะคะ ด้วยกันนะคะการทำภารกิจเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่ามีวงรอบการซ่อมบำรุงน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ถึง สิบห้า ปีนะคะ
So like I mentioned, uh, based on the infrared sensor on the, on the front, it's able to detect when it's coming close to the target, to be able to explode and with the blast to, uh, hit the target and destroy the target.
ค่ะ คืออย่างที่แจ้งนะคะ ในตัว แอล เอ็ม เอ็ม เนี่ยจะสามารถเปลี่ยน Warhead ได้ สาม แบบนะคะ เพื่อการทำลายนะคะ อย่างที่เห็นในจอนะคะ ว่าจะเป็นแบบระเบิดก็ได้ เป็นแบบ blast ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น shape charge นะคะ